แปดโมงเช้าสิบแปดนาทีนะครับคุณผู้ชมประเด็นฮอตมากมายที่คนพูดถึงกันเยอะในช่วง
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา แต่เรื่องที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมเห็นในไทม์ไลน์ใน feed ของเราทุกคนเลยเนี่ย
ครับผม
คงหนีไม่พ้น หญิงแย้
หญิงแย้คุณหมอนพรัตน์นั่นเองนะฮะหรือหมอสอง
ค่ะ อืม
ครับ
ครับ
คบกันมาเก้าปีนะ
ซึ่งต้องบอกว่า รู้จักกันมา เก้า ปีนะครับผมแต่งงานกันได้ สาม เดือนนะครับหลังสงกรานต์เนี่ยก็แยกทางกันแล้ว
เออ
เพราะว่า
อ่ะ
ค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันนะครับผมและผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับพี่วู้ดดี้พี่ธัญญาครับก็ได้รู้แล้วว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้แยกทางกันจริงๆ
ค่ะ
คือบ่ายนี้เนี่ยหญิงแย้จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะ
อืม
ครับ
ครับว่าสาเหตุในการเลิกเพราะอะไรเพราะตอนนี้สิ่งที่ให้สัมภาษณ์ไปตามสื่อในช่วงวันที่ผ่านมามันยังคลุมเครืออยู่
อืม ครับ
คนก็คนก็ชอบเรื่องนี้มาก
อือฮึ
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ว่าหนึ่งแย้เนี่ยเป็นคนดังมากนะ
ค่ะ
ครับ
ในแง่ของโซเชียลเนี่ยถือว่าดังที่สุด
อือฮึ
โอ้โห
เป็นพริตตี้เงินล้านมาออกรายการเราตั้งแต่หน้าเนี่ยแต่ไม่ใช่หน้าเนี่ยนะฮะ
เช้าเดอะวู้ดดี้เลย
ค่ะ
และเธอก็มีความสุขในการเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆและคุณหมอเองก็ดูแลใบหน้าของเธอด้วย
อะฮะ
ครับ
นะดังนั้นผู้ชายคนนี้กับผู้หญิงคนนี้มันคู่ควรกันอย่างมาก
ถูกต้องครับ
แต่ต้องสังเกตว่าคบกันเก้าปีแปลว่าเขาต้องรู้ไส้รู้พุง
ใช่ มากนะต้องรู้กันมากเลยนะเก้าปี
คือ แม้กระทั่งโทษนะกลิ่นผายลมเนี่ยมันต้องรู้กันแล้วล่ะนะมันมันเข้ากันเป็นปีเป็นคุย
ครับผม
แล้วตอนที่เขาตัดสินใจแต่งงานแย้ส่งไลน์มาหาวูดดี้
ว่า
พี่ชวนมางานแต่งงานแล้วเฮ้ยแต่งแล้วเหรอคบกันเก้าปีกว่าจะแต่งนี่ทำไมถึงรอนานจังเลยแ
อืม
เออ
ต่เสียดายวันนั้นวูดดี้ก็ไม่ได้ไปร่วมงานแต่งของหญิงแย้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่รู้ว่าคู่นี้รักกันมากทีเนี้ยพอแต่งเสร็จปั๊บต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนหน้านี้เขาก็คงกินอยู่กันแหละนะ
อืม
ค่ะ
แต่พอแต่งเสร็จปั๊บก็ต้องมีการย้ายเข้ามาสู่เรือนหอของผู้ชาย
อืม
ครับ
นะดังนั้นช่วงสามเดือน คำถามที่เกิดขึ้นในใจเราทุกคนก็คือทำไมที่คบกันเก้าปี แต่พอย้ายมาอยู่ด้วยกันหลังแต่งงานเนี่ย แค่สามเดือน
อืม
อะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ก็เลยต้องถามธัญญาก่อนว่า
อ่ะ
ในใน
<laughs> โถ
อันนี้ผู้รู้ผู้รู้
ทำไมต้องมาถามฮะ
ในอะในการที่ คุณคบกับพี่เป๊กใช่ป่ะ
ครับ
ใช่อะ
พอแต่งเสร็จปุ๊บย้ายเข้าบ้านมันเปลี่ยนขนาดนั้นเชียวเหรอความรู้สึกที่จะทำให้คุณเลิกได้ง่าย
อ่า
คือถ้าถามตัวเองนะ
อืม
ความรู้สึก ของความเปลี่ยนแปลงมันมีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าจากการเป็นแฟนกันเนี่ย
เออ
มันก็จะแบบ มันจะไม่ได้ใกล้ชิดกันมากเหมือนแต่งงาน คือแต่งงานเนี่ยมานอนด้วยกันทุกวันเจอกัน
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างปันอย่างของตัวเองเนี่ยสิ่งที่เจอคือพี่เป๊กเขาก็จะแบบ
ฮะ
จู้จี้มากขึ้น
อ
อืม
หวงมากขึ้น
ืม
เรื่องงานก็จะเข้ามาแบบอันนี้ไม่ได้ นี่ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย คือจะ
อืม
อ๋อ
จะจะเยอะมากขึ้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่มีความอดทน ก็จะ อาจจะแบบไม่ไหวเลยก็ได้
เออ
ครับผม
ส่วนในทางกลับกันตัวพี่เป๊กเองเขาก็ใกล้ชิดเรามากขึ้น เขาก็รู้ว่าเราไม่ใช่แบบ แม่บ้านแม่เรือน ไม่ทำกับข้าว
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆตอนเป็นแฟนกันมันอาจจะทนกันได้
อืม
ครับ
แต่พอแต่งงานกันเจอกันทุกวันอ่ะ มันไม่ได้คิดถึงกันเหมือนสมัยเป็นแฟนอะไรเงี้ย มันก็
อืม
อ่า
เลยอาจจะทำให้แบบไม่เอาละไม่ทนละ
เมื่อตำแหน่งมันเปลี่ยน วิธีการสื่อสารมันก็อาจจะเปลี่ยน
หรือถ้าง่ายๆอย่างผมเนี่ยนะ
อืม
อ่าอ่า
สมมุติเนี่ยบางทีถ้าใครแต่งงานกับผมเนี่ยก็อาจจะมองว่าติดคุกหรือเปล่าติดคุกคือหมายต้องคุณต้องอยู่ในกรอบของผมเลยบางทีผู้หญิงอึดอัดก็อาจจะเลิกได้
อ่าอ่า เออ เออ
ทำไมแล้วแล้วแล้วแจ็คเป็นอย่างนั้นเหรอ
ยังยังยังอันนี้ผมเคย
ไม่หมายถึงว่ามีความ
คุณ
เคยมีเคยมี
คิด
คุณเนี่ยก็คบกันอยู่อยู่บ้านคนละหลังป่ะหรืออยู่ด้วยกันแล้ว
ครับ คนละหลังครับคนละหลัง
เคยมีบางทีที่มันนอนอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยรู้สึกว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไหมจากเดิมที่อยู่คนละบ้านแล้วพอต้องมานั่งใช้ห้องน้ำด้วยกันหรือว่านอนเตียงด้วยกันมันมันมันรู้สึกแปลกๆไหม
อันนี้เอาถามถึงคนไหนครับคน
ไม่
หลัง
ล่าสุดไง
แจ็ค
ครับ
อ่า
ไม่เคยมีนอนด้วยกันไม่เคยมีนอนด้วยกัน
ล่าสุดสิ
เออ
หมายถึงว่า
ไม่นี่เขาเขายังอะไร
ไม่เคย
virgin อยู่
นะเออเขายังไม่เคย
virgin อยู่นี่สาบานเลย virgin
เออ
มีอะไรกัน
อยู่
พี่ไม่ได้บอกต้องมีอะไรกันไงแต่หมายถึงว่าเวลาคนอื่นเขาเข้ามาในพื้นที่เราอ่ะ
นะ
ผู้หญิงจะอึดอัดถ้าสมมติเป็นผมนะถ้าถามผมผมว่าเพราะผมเป็นคนที่แบบเข้มงวดมากเพราะ
เออ
ไม่ต้องต้องอึดอัดในเรื่องแจ็คเข้าห้องน้ำสกปรก
เรา
เออ
เนี่ยเอาเรื่องจริงมาพูดอีกแล้ว
เวลาแบบว่าถ่ายหนักมันกระเด็นเวลาเราเข้าห้องน้ำ
เออ เออ
มันหลายอย่างพี่วู้ดดี้
ต่อ
ประเด็นของหญิงแย้กลับมาเรื่องหญิงแย้ก่อนดีกว่า
เออประเด็น ครับ
ค่ะ
ปมที่คนสงสัยมากคือไอ้ทำไมแค่ย้ายเข้าบ้านสามเดือนเลิกคือออกมาเลยแปลว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้ปี๊บทีเนี้ย
เนาะ
จากข้อมูลข่าวสารที่เขามีการแชร์กันมาเนี่ยก็คือก็เข้าใจผู้ชายแต่ไม่คิดว่าจะมีการเหมือน
ครับ อืม
control กันขนาดนี้หลังจากที่แต่งงานเสร็จแล้ว
ไม่แต่รู้มาว่าพี่รู้มาว่าคือว่าจริงๆแล้วสินสอดตอนแต่งงานเนี่ยร้อยกว่าล้านแต่หญิงแย้บอกไม่ถึงนะร้อยกว่าล้านเนี่ยแล้วฉันได้แค่แหวนวงเดียวแล้วที่
อ่า อ่า
อืม
สำคัญไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วย
WOODY ว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัจจัยบอกเลยว่าแย้เนี่ยเงินก็โทษนะ
ฮะ
รายได้เธอสูงมากนะ
ครับ
พี่ไม่ได้คิดว่าเขาแต่งงานกันเพราะเงิน
อ่า
นะไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่นั้นแต่สิ่งที่เราสงสัยมากก็คือตอนที่ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านผู้ชาย
ครับ อืม
อาจจะเจอกับบริบทอื่นๆ
ครับ
อันนี้คาดการเอานะ
อืม
จนทำให้หญิงแย้รู้สึกตกกระจายเพราะว่าจากการให้สัมภาษณ์เนี่ย
อืม
อ่านปุ๊บ WOODY get ทันทีเคยบอกบอกว่า เอ่อตอนที่ย้ายออกมาจากบ้านเนี่ยก็ไม่ได้บอกทางนั้นนะ
ครับ
แต่บอกทางพ่อแม่ตัวเองว่าเลิกแล้วแต่ทางผู้ใหญ่ฝั่งนั้นเราก็ไม่ได้พูดเนี่ย
อือฮึอือฮึ
พยายามจะจับใจความได้ว่าบางทีคนเราก่อนที่จะแต่งงานกับใครถึงแม้ว่าเราจะคบกันมาเป็นสิบปีเป็นยี่สิบปีเราต้องรู้จักกับทุกคนที่อยู่ในชีวิตของคนที่เราจะแต่งด้วย
ค่ะ
ครับพี่
จริงๆมันอาจจะมีปัจจัยอื่นเกี่ยวข้องก็ได้นะจริงๆแล้วอาจจะ
อ่า คือ
คนรอบข้างอาจจะมีส่วนหรือเปล่าที่ไม่รู้คิดเองนะคะแต่ว่า
อ่า อันนี้อันนี้เรากำลังสันนิษฐานกันอยู่
อืม
อ่า
แต่
แต่ว่าแต่ว่าที่หญิงแย้เขาบอกว่าเหตุผลที่เขาแต่งงานเนี่ยก็เพราะว่ามีคุณหมอปล่อยคลิปออกมาเป็นคลิปขอแต่งงานเหมือนเป็นการผูกมัด
ตอนแรกผมตกใจนะ
เออ
นึกว่าคลิปอะไรจริงๆแล้วเป็นคลิปที่แบบขอแต่งงานเขาเลย
เออ ใช่ขอแต่งงานที่เรา
อืม
แต่งงาน
เห็นกันอยู่เมื่อกี้นี้
อ่า
แต่สุดท้ายเรามีความรู้สึกว่าการที่คนเราเนี่ยจะเดินออกมาได้เลยจากความสัมพันธ์เนี่ย
ครับ
มันต้องมีความกดดัน
อืม
จากปัจจัยใหม่นะ
ครับ
ต้องเป็นปัจจัยใหม่มันไม่น่าจะเป็นเรื่องเก่าๆเพราะว่าเช่นถ้าเกิดผู้ชายบอกให้รีบกลับมาบ้านอย่ากลับดึกเนี่ยมันก็น่าจะทนได้ในระดับหนึ่งเพราะคบกันเก้าปีอะ
เนาะ อืม
หลังจากแต่งนิสัยมันไม่น่าจะเปลี่ยนแบบหน้ามือไปหลังมือแต่เดี๋ยวบ่ายนี้เราจะรู้
ไม่แต่ อืมแต่
ค่ะ
เดี๋ยวบ่ายนี้เราจะรู้แน่นอน
ผมเชียร์นะถ้าถ้า เป็นไปได้ก็อยากให้กลับมาคบกัน
เนาะ
แต่สิ่งที่เราได้จากเหตุการณ์นี้ต้องขอบอกต้องขอบคุณหญิงแย้นะเพราะว่า
ครับ
คุณจะทำให้สาวๆอีกหลายคนเนี่ยก่อนแต่งงานเนี่ยต้องมีการเช็คข้อมูลละเอียดกว่านี้
ฮะ
นะ
แฟนที่คุณคบด้วยที่คุณคิดว่าคุณจะแต่งแล้วคุณจะรักไปจนวันตายเนี่ยอยากจะให้ลองดูบริบทของแฟนคุณด้วย
ใช่
ค่ะ
สภาพแวดล้อมครอบครัวของเขาเพื่อนของเขา
ครับ
อืม
ว่าคุณรับได้ไหมอยู่ได้ไหมนะครับ
ใช่
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับกด
เข่า
กดตรง
เลยครับ
ก็พอค่ะ
ลูกอะฮะ
กดเลยครับ
เดี๋ยวลูกตกใจ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe เลยครับกด
โอ้ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ